มา100ใบก็หมด100ใบนะครับแป๊บเดียวหมดนะครับชุดขุมพลังของเรานะครับก็อยู่ฝั่งนี้เป็นไม้อัดแท้นะครับในเซตนี้มีอะไรบ้าง
เฮฮาฮาจากงานนะแล้วเมื่อเวลา เย็นเย็นมาหกลุยแล้วพาจะลุยเดินเล่น
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ Hippo Audio นะครับวันนี้นะครับก็กับผมก็จะมีชุดโปรโมชั่นนะครับอีกหนึ่งชุดนะครับมาแนะนำพี่ๆนะครับเอาใจนะครับคนชอบเครื่องเสียงของเรานะครับสำหรับในเซตนี้นะครับผมจะเสนอเป็นเซตของ ทอร์นาโดนะครับเป็นชุด 4x4 นะครับซึ่งในเซตนี้นะครับก็จะประกอบด้วยนะครับตู้ sub bass นะครับทั้งหมดก็4ใบนะครับแล้วก็เสียงกลางอีก4ใบนะครับแล้วก็ชุด ขุมพลังของเรานะครับก็อยู่ฝั่งนี้นะครับ ในเซตนี้ก็จะประกอบด้วยมิกเซอร์ ซึ่งมิกเซอร์ตัวนี้จะใช้เป็นของ Kevlar นะครับจะเป็นรุ่น CX40 นะครับซึ่งใน mix ตัวนี้นะครับก็จะประกอบด้วยช่องไมค์นะครับทั้งหมดก็4ช่องไมค์แล้วก็สามารถเล่น USB Bluetooth ได้ นะครับแล้วก็ยังไม่พอนะครับก็จะมี aux monitor ให้ด้วยแล้วก็มี EQ มาให้ทั้งหมดก็7 band มีเอฟเฟกมาให้ด้วยนะครับทั้งหมดก็16โปรแกรมนะครับ mix ตัวเล็กๆมีเอฟเฟกให้ด้วยก็ถือว่าดีมากเลย ลงมาข้างล่างลงมาข้างล่างนะครับก็จะเป็นปลั๊กติด rack ปลั๊กติด rack ก็คือปลั๊กไฟนะครับไว้สำหรับเสียบอุปกรณ์ทุกอย่างเข้าไปในปลั๊กตัวนี้ทั้งหมด นะครับตัวนี้ก็จะมีเบรกเกอร์30แอมป์ แล้วก็จะมีจอบอกโวลต์ด้วยว่าใช้ไฟกี่โวลต์กี่โวลต์นะครับไฟตกหรือเปล่าไฟเกินหรือเปล่าก็จะบอกสถานะตรงนี้ด้วยจะเป็นปลั๊กติด rack ของ NPE จะเป็นรุ่น MTR 801 DS ต่อมาข้างล่างตรงนี้ ก็จะเป็นไมค์ลอย ซึ่งตัวนี้จะเป็นไมค์ลอยของยี่ห้อโพพัท หน้าจอจะเป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับมีแสงไฟนะครับซึ่งตรงนี้เราไม่ได้ต่อไว้นะครับก็จะเป็นไมค์โปรพัทของ UM18 ก็จะมี volume ปรับ ความดังนะครับของไมค์ตัวที่1ตัวที่2ให้ด้วยแล้วก็มีชุดย้ายเสามาข้างหน้าให้ด้วยตรงนี้ ก็ถือว่า ดีนะครับไมค์ตัวนี้มีชุดย้ายมาให้ด้วย ไว้สำหรับการคลื่นรบกวนนะครับแล้วก็หลบคลื่นนะครับในกรณีที่ว่าเราไปใส่ใน rack แล้วมีคลื่นรบกวนแล้วก็หลบคลื่นนะครับเราก็ย้ายมาอยู่ข้างหน้าได้ ต่อมาข้างล่างก็เป็น Equalizer ก็คือ EQ ตัวนี้เราใช้เป็นของแบรนด์ myNPE จะเป็น EQ 31 band นะครับก็จะมี2ชั้น31 band แกนสั้นนะครับ นะครับตรงนี้ก็จะเป็นรุ่น BQ 231 ก็คัดอย่างจุใจนะครับตรงนี้ ทั้งหมดก็31 band ส่วน cross เราใช้เป็น cross 2ทางของ myNPE เหมือนกันแต่เป็นรุ่น VX 223 เป็น cross 2ทางอนาล็อก นะครับแล้วก็ Power Amp ของเราใช้เป็นของ myNPE นะครับจะเป็นตัว HX 4008 ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นยอดฮิตเลยขายดีมากนะครับเป็นตระกูล class H แล้วก็กำลังวัตต์อยู่ที่8โอห์มอยู่ที่800 4โอห์มอยู่ที่ 1,200 ก็ถือว่ากำลังดีนะครับมาขับชุด 4x4 นะครับก็สำหรับ rack ในเซตนี้นะครับเราก็ให้เป็น rack 8U นะครับก็จะเป็น rack ของ GTA สำหรับความพิเศษใน rack ตัวนี้ก็จะมีการ slope ตรงนี้ให้ด้วยเพื่อในการปรับมิกเซอร์ที่สะดวกและก็ง่ายขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบ ปิดเต็มตรงนี้เลยก็ปรับยากนะครับสำหรับตรงนี้เราก็ slope ลงมาให้ด้วยนะครับ เพื่อ ในการปรับ นะครับที่มันสะดวกขึ้นกว่าเดิมครับผมถ้าท่านใดสนใจอุปกรณ์รายชิ้นก็สามารถเข้ามาสอบถามได้นะครับสำหรับในเซตนี้เราจัดเป็นเซตไว้แล้ว นะครับขายเป็นเซต สำหรับตู้ลำโพง sub bass ของเรา ตัวนี้จะเป็นสูตร BV ขอบอกเลยว่า BV เนี่ยมา100ใบก็หมด100ใบนะครับแป๊บเดียวหมดนะครับจะเป็นตู้ของ อี๊ดออดิโอ Sound นะครับตรงนี้ จะเป็นไม้อัดแท้นะครับขอบเหล็กตะแกรงฉีก ข้างในเราใส่เป็นดอกของ ดอก T Audio จะเป็นรุ่น 1818 500ถึง 1000 วัตต์โครงปั๊มนะครับตรงนี้ส่วนเสียงกลางของเราจะเป็น V6 เป็นตัวรุ่นใหม่นะครับตัวนี้ รุ่นใหม่ยังไงรุ่นเก่าของเราอ่ะไม่มี network ตัวนี้มี network ใส่ network ให้ด้วยหัวจรวดตรงตัวนี้น่ะก็เป็นตัวใหม่นะครับจะเป็นตัว TNS นะครับแล้วก็เสียงกลางก็จะเป็นตัว NPE โครงปั๊มนะครับเป็นดอกโครงปั๊ม NPE ข้างในมี network ใส่ให้ด้วย นะครับตรงนี้ความพิเศษนะครับส่วนด้านข้างก็จะมีหูจับเหล็กเหมือนเดิมนะครับตรงนี้ หูจับเหล็กข้างหลังก็เพจหลบฝน ตรงข้างๆก็จะมีสลักลูกปืนให้ด้วยมีลูกยางนะครับไว้สำหรับท่านใดเอาไปตั้งก็ได้ด้วยหรือจะวางเป็น stack แบบนี้ก็ได้ หูจับเหล็กอย่างดี นะครับลงสีระเบิดอย่างดีตรงนี้เป็นโลหะข้างหน้าก็เป็นตะแกรงปั๊มนะครับตะแกรงปั๊มถ้าท่านใดอยากใส่ฟิลเตอร์ก็ค่อยซื้อใส่ได้ตรงนี้ก็ผมจะพาพี่ๆทุกท่านก็ไปทดสอบฟังเสียงกันนะครับว่าน้ำเสียงของเซตนี้เป็นยังไงไปทดสอบฟังเสียงกันเลยครับผม
สุดยอดจริง จากงานนะแล้วเมื่อเวลา เย็นมาหกลุยแล้วพาจะลุยเดินเล่นลมเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามทุ่งนา แสนสุขใจนะบนหลังควายควายก่อนเล่นยา ดังร้องอยู่กลางนาเสียงเกียดร้องจ้าเมื่อเวลาหมดงาน ฟังนะฟิลเตอร์แมนจัดไป เอาก่อน
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับในเรื่องของน้ำเสียงนะครับซึ่งตัวซีรีส์ที่เราทำขึ้นมาใหม่นะครับตัวเสียงกลาง ก็ฟังดูแล้วนะครับเสียงกลางนี่ชัดกว่าเดิมนะครับไม่มีเสียงแตกเสียงพลาดนะครับก็คือได้ความละเอียดขึ้นมาเยอะมากนะครับสำหรับตัวเสียงกลางของเราเป็นตัวซีรีส์ใหม่นะครับใส่ network นะครับ สำหรับตัวไมค์นะครับเรามาดูตัวไมค์นิดนึงนะครับของตัว UM18 นะครับนี่นะครับก็คือหน้าตาของด้ามไมค์ของตัวนี้ ความพิเศษนะครับของไมค์ลอยตัวนี้ก็คือสามารถเปลี่ยนคลื่นความถี่ได้ด้วยนะครับก็จะมีปุ่มข้างในตัวด้ามไมค์ จะมีปุ่มเซตนะครับแล้วก็ปุ่ม volume นะครับบวกลบเพิ่มสัญญาณเสียงถ้าเรากดเซตตรงนี้คลื่นก็จะเปลี่ยน พอเปลี่ยนปุ๊บตัวเครื่องตรงนี้ก็จะ fix ตามด้วยเปลี่ยนคลื่นตามด้วยตามกับที่เปลี่ยนตามกับที่เรากดปุ่มเซตตรงนี้ นะครับก็ความพิเศษนะครับของไมค์ลอยตัวนี้นะครับถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจนะครับในเซต 4x4 นะครับเป็นเซต ชุด ทอร์นาโดนะครับชุด 4x4 นะครับชุดนี้ก็ สายสัญญาณทุกเส้นนะครับก็คือแถมให้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นสายลำโพงนะครับแล้วก็สายสัญญาณต่างๆนะครับก็คือพูดง่ายๆก็พี่เอาไปใช้งานได้เลยนะครับสำหรับในเซตนี้ ถ้าหากท่านใดนะครับสนใจก็สามารถเข้ามา ฟังที่ร้านได้หรือคุณพี่อยู่ไกลนะครับไม่สะดวกเข้ามารับหรือได้ดูคลิปของเราแล้วถ้าหากสนใจก็ สามารถทักแชทเข้ามาสั่งซื้อกับทางร้านเราได้เลยทางร้านเรามีบริการจัดส่งถึงที่นะครับ ถ้าหาก ท่านใดนะครับ เข้ามาชมแล้วก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรานะครับสำหรับในคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ